นี่หมอกำลังคิด มื้อนี้เราบ่ค่อยนิ่งอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ เฮ็ดบ่ได้ แล้วไป โอ้โถโดนหมอหอมด้วย
หมอหอมบ่
หอมคอ เดี๋ยวไปดูในคลิป
ไป ไปไง
ไปแล้ว
เห็น
เอ้ย
อ๋อมีขนมนี่นะ
อ๋อมีหน้า น่าเกลียดมากเลยโถเอ้ย สมพ่อเนาะ
ตัวนั้นก็ที่ว่ากัน
เออแมน โอ้ยเฮ้ยเอ้ยดูแล้วขึ้นดูแล้วขึ้น เออโอ้ยต้องมีของหล่อ ดูดิ อ๋อหมอจะดูมั้งว่าขาเราไปยังไงตอนนี้ เนี่ยมา บอกโดนหลอกอีกแล้ว ดูตัวนั้น เนี่ยมา อุ้ยตัวหน่อย
ดูเรื่องการ จัดขาบ้าง
เวลาเราเขื่อนไง แสดงว่าหมอขามไปอีกสเต็ปนึงอะนะ นี่เราก็ยังหยกอยู่ เนาะ
เริ่มเหมือนขามันเกิดจะตั้งนานอยู่ เริ่มขยับ
อันนี้เหมือนขาแล้วเหมือนเราใส่ขาสายซอยนะ
บอล่า เหมือนโบราณ
เออมัน
ใช่ว่า
บ่ไป จะได้กินไหมนะ โตบอกจะเออนี่ไงนี่ไงเออเออ
เดินมาเดินมาแล้ว ฮะ เดินมาเดินมาเดินมา เอาเดินมา เดินมา ค่อยๆเดิน ฮะ นะเดินมาแล้ว เดินไหมเนี่ย เดินมาเดินมา ไม่เดิน
โอ้ไหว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 
คุณหมอบอกว่าดีขึ้นนะคะ
โอไฮโอ สวัสดีค่ะ
โถนั่นน้องอยู่นั่น
กระโดดเร็วโถ
โดดหาน้องเร็ว ยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลย
มีสิ่งกระตุ้นละ
ยืนขึ้นเลย
ตามหมอละ
เวลาหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วเขาจะแดงเยอะกว่าปกติใช่ไหม
เช็ดหูนี่เช็ดหู
頑張ってるの。
อุ้ยตามละ
おはよう。おはよう。
เฮ้ย เออวันนี้ทักเว้ย
おはようって。
เขาคงงงเว้ยพี่เป็นอะไร
ทักกันที่หน้าหมอเขา